วาสนานำพาสูตรเปิดห้าแม่สามีคนดัง รักเอ็นดูสนิทกับลูกสะใภ้
บอกแล้วเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือแม่ยังมีเมียแม่พูดไปเถอะไม่ฟังเมียพูดคำเดียวมาเลย
แถมแม่ผัวก็ยังสายเปย์ไม่อั้นอยากได้เท่าไหร่ก็มาขอแม่ได้เลย
ต้องใช้กำลังไม่ต้องไลฟ์สดเยอะค่ะมีอะไรขอคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า
เรียกได้ว่าเป็นแม่สามีที่หลายคนใฝ่ฝันจะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลย คนที่ 5 แม่แจ๋วหานพาณิชย์แม่สามีที่เอ็นดูลูกสะใภ้แก้มบุ๋มปิยดาที่นอกจากมีสามีที่รักไม่พอแม่สามีก็รักประหนึ่งลูกสาวแถมล่าสุดในวันเกิดของแก้มบุ๋มแม่แจ๋วก็ชิงตัดหน้าเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยการเปย์กำไลหลุยส์วิกตองให้แก้มบุ๋มจากเมืองนอกเป็นของขวัญวันเกิด
ใส่ถ่ายรูปหน่อยดิพี่แหม่
อันนี้ถ่ายอยู่ฮะถ่ายอยู่
ถ่ายยังไงลูกซื้อมาจากเมืองนอกก็จำไม่ได้แล้วค่ะ เงียบเลยยังไม่ได้ใส่เลยเหมาะกับหนูเลยค่ะไม่เหมาะกับแม่หรอกเพราะแม่ต้องเพชรเยอะกว่านี้
เรียกได้ว่าแม่แจ๋วก็ยังเป็นแม่สามีที่สายเปย์สุดๆถึงขนาดที่อยากให้แก้มบุ๋มหยุดทำงานเพื่อดูแลตัวเองเตรียมตัวในการเป็นคุณแม่หากเงินไม่พอก็มาขอแม่ได้เลย
ต้องใช้กำลังไม่ต้องไลฟ์สดเยอะค่ะมีอะไรขอคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า
คนที่ 4 คุณย่าตุ้ยเองตระกูลแม่สามีของธัญญาธัญเรศที่นอกจากจะได้สามีเปย์ฉ่ำแล้วก็ยังมีแม่สามีที่เปย์ไม่อั้นเช่นกันมีเซอร์ไพรส์ของขวัญจากแม่สามีที่ได้เพชรเกือบทุกปีสมกับเป็นลูกสะใภ้ยืนหนึ่งเลยจริงๆ คนที่ 3 คุณย่าอุไรวันแม่สามีของทางชมพู่อารยาและแพทริเซียเป็นแม่สามีที่หลายคนใฝ่ฝันนอกจากจะเป็นกำลังใจที่สำคัญของบ้านนางศรีสิงห์พิพัฒน์แล้วซึ่งเวลาแม่รักลูกแบบไหนคุณย่าก็รักลูกสะใภ้แบบนั้นแถมยังจัดสินสอดให้กับลูกสะใภ้ใหญ่และสะใภ้เล็กแบบฉ่ำสุดๆ ยิ่งได้เห็นโมเมนต์ที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าแม่ย่ากับลูกสะใภ้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นมากเลยทีเดียว คนที่ 2 คุณย่าบังออนเบญจาธิกุลถือได้ว่าเป็นแม่สามีที่หลายคนใฝ่ฝันมากที่สุดคนหนึ่งแถมยังเป็นวาสนาของสาวเอิญที่แม่สามียกสมบัติที่สะสมเครื่องประดับสวยๆไว้ให้กับลูกสะใภ้
ของที่ซื้อไว้เครื่องประดับเนี่ยก็ต้องของลูกสะใภ้เพราะเรามีลูกชายคนเดียว
เพราะว่านิสัยแม่กับเอิญค่อนข้างที่จะคล้ายกันเป็น working woman ด้วยกันทั้งคู่ถ้าหากใครที่จะสู้เป็นสะใภ้บ้านนี้ต้องมีปริญญาโท2ใบซึ่งนอกจากจะวาสนาดีมีสามีที่ยังรักไม่พอแม่สามีก็เอ็นดูหนักมากทั้งยังเปย์คฤหาสน์พันล้าน30ไร่มอบให้เป็นของขวัญแก่ลูกสะใภ้และก็หลานๆอีกด้วย คนที่ 1 แม่โอธนากรเหนือแม่ก็ต้องย่อมมีเมียสุดยอดแม่สามีแห่งยุคเลยจริงๆเวลาลูกรักใครแม่ก็รักด้วยบอกได้เลยว่าแม่โอรักสะใภ้มากกว่าลูกตัวเองซะอีกอย่างในตอนที่ไบรท์แต่งแซบหนุ่มโตก็เกิดอาการห่วงภรรยาแต่ดันเจอแม่ตัวเองขัดดูก็รู้เลยว่าใครลูกรักที่แท้จริงถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละช่วงวัยคนละเจนแต่เคมีของลูกสะใภ้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักมากแถมยังเป็นกันเองสุดๆเข้าขากันได้อย่างลงตัว